สวัสดีค่ะน้องจักรี
สวัสดีครับ
ที่มีประเด็นว่าที่บ้านลุงเนาะที่ลุงพลกับป้าแตนที่ว่ามีหลายกระแสออกมาว่าไม่ให้น้องจักรีมาขายของที่หน้าบ้าน
ใช่ครับ
ของของน้องจักรีมีอะไรบ้างนะคะ
มีสบู่เบอร์รี่มิกนะครับ
ตอนแรกน้องจักรีคิดยังไง
ก็โอ้ที่แรกก็แบบ เครียดนิดหน่อยนะครับ <laughs> น้อยน้อยน้อย
แล้ว แล้วเมื่อกี้ได้ยินจากปากลุงแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับลุงบอกแล้วนะครับ
ลุง ลุงบอกว่ายังไงบ้างคะ
ให้มาขายได้นะครับ เป็นล็อกประมาณแถว เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ขายหรอก
จ้ะ
เดี๋ยวก็มาตั้งแต่มาตั้งได้
แต่ถือว่าเป็นการเคลียร์ประเด็นที่แบบว่าหลายกระแสบอกว่าห้ามน้องจักรีมาขายตรงนี้ใช่ไหมกับแบบการแตกหักระหว่างน้องจักรีกับลุงพลและป้าแตนใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ครับ
เมื่อกี้นี่คือเคลียร์ชัดเลยใช่ไหมคะ
เคลียร์ซัดครับลุงบอกแล้วนะครับ ขายได้ขายได้
นี่นะคะ น้องจักรีก็ขายสบู่สบู่อะไรบ้างคะน้องจักรี
สบู่เบอร์รี่มิกนะครับ มีอย่างเดียวนะครับ
ติดต่อได้ที่ไหนคะ
<coughs> ติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์แม่นะครับ ตัว P ตัว L ตัว E แล้วก็เจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับ
หรือใต้คลิปของน้องจักรีได้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ ก็อย่าลืมอุดหนุนน้องจักรีนะคะ ถือว่าเป็นการ อะไรนะเคลียร์เคลียร์ดราม่า
สนับสนุน เคลียร์เคลียร์ดราม่าประมาณนี้
ระหว่างว่าที่ไม่ให้น้องจักรีมาขายของเนาะ
ใช่
ค่ะ ขอบคุณน้องจักรีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ